สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเอ๋ นางสาวอุมารัตน์เหลือรัก จากโรงเรียนชลประทานสงเคราะห์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 มาพบกับเด็กๆ ในหน่วยการเรียนรู้โลกสวยด้วยสีสัน วันนี้คุณครูเอ๋มีกิจกรรมสนุกๆ เรื่องน้ำอัญชันแปลงร่างมาชวนเด็กๆ ได้ร่วมสนุกกันค่ะ เอ๊ะเจ้าน้ำอัญชันจะแปลงร่างได้อย่างไรนะ เด็กๆ อยากเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมเคลื่อนไหวสนุกๆ เหมือนเช่นเคยค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะสนุกไปพร้อมกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพลงเรียนรู้สีกับรุ้งเจ็ดสี จากช่อง Indie Song Kids Channel
Indie Song Kids Channel.
ฝนหยุด ท้องฟ้าดูสดใส ละอองน้ำเย็นชื่นใจ สีสันเต็มท้องฟ้า เจ้าสายรุ้ง น้องๆเคยเห็นกันไหม บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา สายรุ้ง มีเจ็ดสีกลมเกลียว สีม่วงสีครามสีน้ำเงินและสีเขียว ตามด้วยสีเหลือง สีแสด และสีแดง เจ้าสายรุ้ง เจ็ดสีสวยสดใส บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา
เด็กๆ คะ จากกิจกรรมเคลื่อนไหวเมื่อสักครู่นี้ สายรุ้งมีทั้งหมดกี่สีนะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มีทั้งหมด 7 สี seven 7 คุณครูเอ๋อยากให้เด็กๆ ช่วยทบทวนสีเป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันกับคุณครูเอ๋นะคะเด็กๆ Red สีแดง Orange สีส้ม Yellow สีเหลือง Green สีเขียว Blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน Purple สีม่วง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองดังๆเลย เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูเอ๋จะชวนเด็กๆ มาทำน้ำอัญชันแปลงร่างกันค่ะ เริ่มด้วยการที่เด็กๆ เตรียมดอกอัญชันเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนำมาเด็ดขั้วสีเขียวทิ้งค่ะ เมื่อเด็ดหมดแล้วให้เด็กๆนำดอกอัญชันไปล้างน้ำสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อได้ดอกอัญชันที่สะอาดแล้วให้เด็กๆนำไปต้มในน้ำร้อนค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ เพราะน้ำร้อนเป็นอันตรายกับเด็กๆค่ะ ต้มดอกอัญชันไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้สีของเจ้าดอกอัญชันออกมา เมื่อสีออกได้ตามที่เราต้องการแล้วตักดอกอัญชันออกค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลค่ะเด็กๆ ตามใจชอบเลยนะคะ อยากได้หวานขนาดไหน คนนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้น้ำตาลละลายนั่นเอง เมื่อน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้ว เด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตักใส่ถ้วยหรือภาชนะพักให้เย็นก่อนค่ะ เมื่อน้ำอัญชันเย็นแล้วเราจะเทใส่แก้ว2ใบค่ะ แก้ว1ใบคือน้ำอัญชันล้วนๆนะคะ ส่วนแก้วอีก1ใบ เราจะบีบมะนาวลงไปในน้ำอัญชันแก้วนั้นค่ะ เด็กๆคิดว่าเมื่อบีบน้ำมะนาวลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ น้ำอัญชันแปลงร่างเป็นสีม่วงนั่นเอง น้ำอัญชันมีคุณสมบัติเป็นสาร indicator ที่ใช้บ่งชี้ความเป็นกรดและเบสของสารชนิดอื่นๆค่ะ เมื่อบีบน้ำมะนาวที่มีความเป็นกรดลงไป จึงเกิดปฏิกิริยาขึ้น บ่งบอกค่าความเป็นกรดของน้ำมะนาวนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ น้ำหวานเย็นจากดอกอัญชันแปลงร่าง ให้เด็กๆชวนผู้ปกครองทำน้ำหวานเย็นจากดอกอัญชันแปลงร่าง และอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอและส่งผลงานมาอวดคุณครูและเพื่อนๆในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สู้ๆค่ะเด็กๆ